สวัสดีครับผมอาตุงมาคัสนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกมเล่นไปบ่นไปนะครับ ไอ้ที่เรื่องที่จะบ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ภายนอกการทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องที่อดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ใครอยากจะฟังหรือแบบคือผมอัดเกมให้ดูแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเกมมากนะครับนะ ก็ ก็คือประมาณว่าจะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยผมก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ที่จะมาทำคลิปแบบทุกวันอะไรเงี้ย คือผม ทำงานด้วยไงทำงานด้วย แล้วก็ หาเวลาว่างมาทำคลิปให้คนดูดูด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่คือแบบมันไม่ค่อยจะว่างเลย
ไปตรงนั้น
คือชีวิตนี้แบบเข้าใจแบบเหมือนแบบ feel ชีวิตวัยรุ่นอย่างงี้ปะก็จะน่าจะประมาณนั้นละมั้ง และอีกอย่างเรื่องที่ผมจะมาชี้แจงก็จะเป็นเรื่องเวลาลงคลิปทำคลิปอะไรเงี้ย คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะได้เที่ยวสักทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณนะ
ก็วันที่เราที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยก็จะไปทำคลิปพวกแนวแบบ
ไปตรงนั้น
vlog หรือแนว vlog อะไรเงี้ยเราก็จะทำออกมานะครับ ก็จะทำแล้วก็ตัดเลยลงเลยนะครับ ซึ่งไม่มีเวลาที่จะสต็อกคลิปนะครับภายในทั้งวันอะไรเงี้ย คือกว่าจะคิดคอนเทนต์ได้กว่าจะทำคลิปอะไรที่มันออกมา ให้แบบให้คนดูดูแล้วมันแบบเออมันอินไปกับคลิปอะไรเงี้ย คือผมก็ เข้าไม่ค่อยถึงนะเรื่องพวกเนี้ย คือผมเข้าไม่ถึงอะผมก็จะทำคลิปแบบมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็สักวันก็น่าจะจับจุดตัวเองได้แหละว่าเราจะทำคลิปออกมาแนวไหนอะไรเงี้ย คือหกวันเนี่ยก็จะลงแต่ Free Fire อะไรเงี้ยลงคลิปอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีงบหรือว่าเงินเดือนออกก็จะว่าจะไปซื้อกล้องอยู่นะครับไปซื้อกล้องเอามาตั้งแล้วก็นั่งเล่นเกมให้คนดูดูอะไรเงี้ยครับ อ่าฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้เรื่อง อ่า เรื่องการทำงานของผมเนี่ย คือผมก็ทำงานแล้วก็ ทำงานนั่นแหละ เออ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ทำงานไปนะครับ ก็เล่นเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็บ่นให้คนดูฟังนะ ผมอัดคลิปเนี่ย อัดแล้วก็มาพากย์เสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้แบบว่า คือเอาง่ายๆผมปรับ iPhone ไม่เป็นเว้ย ผมปรับไม่เป็นว่าเวลาเรากด เขาเรียกว่ายังไงวะ เรากดหน้าจอเงี้ย เวลาเล่นเกมอะ แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยใช่ไหม
ขอของหน่อย
คือ มันจะมีเสียงนิ้วเรากดเว้ยแบบมันดังมาก คือ คือมันจะไปรบกวนคนที่เข้ามาดู คือมันจะแบบว่าจะไม่มีอรรถรสในการดูเกมอะไรเงี้ย คืออยากจะอัดที่แรกผมลอง stream ด้วย ผมได้ยินเสียงผมกดแบบตึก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 เลยนะ แต่ก็ลองไปตามที่เพื่อนบอกว่า เออ ลองไปที่ตั้งค่าไมโครโฟนอะไรเงี้ย ก็มันก็ได้แค่บางจุด มันไม่ได้แบบว่าเวลาเราเล่นเกมแล้วมันจะหายไปเลยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ คือมัน มันจะเป็นเสียงกดแบบสั่นๆนะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันเป็นเสียงกดที่มันน่ารำคาญนะ ถ้าที่ดูแล้วมันก็น่ารำคาญนิดนึงนะครับ อือฮึ ก็เล่นเกม ไม่มีอะไรหรอกชีวิตวัยรุ่นเราอะนะ ก็เล่นเกมไปบ่นไปอะไรอย่างงี้ก็ตามนั่นแหละ ตอนเนี้ยตัวผมก็เพิ่งจะอายุแค่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เกณฑ์ทหารเรียบร้อยอะนะ อือฮึ อันนี้ก็จะผมก็จะยกให้เป็น อี พี หนึ่ง นะ ถ้าใครชอบก็จะมี อี พี สอง อี พี สาม อะไรตามไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาบ่นให้ฟังเฉยๆนะ คือผมก็เล่นเกมไม่เก่งหรอก แต่ก็อยากจะเล่น อยากจะเป็น ครีเอเตอร์ นะครับ อือฮึ ก็อยากจะเป็น ครีเอเตอร์ อยากจะเป็นได้แค่ alligator อะตอนเนี้ย เออ นั่นแหละ เล่นไป บ่นไปนะอันนี้เป็นอี
ขอของหน่อย
พี หนึ่ง ผมก็จะชอบพูดแบบว่าวนไปวนมาอะไรเงี้ย
ขอของหน่อย
ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ คือผมอยากจะทำคลิปแบบว่า แบบถ้าสมมติว่ามีคนมาเม้นนะ ว่าแบบ คือถ้ามึง เอ้ย ถ้าคนดูอ่ะ ดูไปถึงตอนเนี้ย ก็แบบว่าพี่บ่นเรื่องมหาลัยให้ฟังหน่อย พี่บ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย คือหลายคนก็อยากจะฟัง คือหลายคนอยากจะฟังมากกว่าดูอีกนะครับ คือเปิดคลิปทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็ไปล้างจานไปอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็อยากจะดู อยากฟังแค่เสียงอ่ะ ไม่ได้อยากจะดู อยากฟังแค่เสียงว่า เฮ้ย เขาคุยอะไร คืออยากจะดู อยากจะฟังเสียงการสนทนาอะไรอย่างประมาณนี้แหละ เออ ผมก็พูดแบบติดๆขัดๆนิดนึงนะ ก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเท่าไหร่
ขอบคุณนะ
คือเพิ่งจะได้โทรศัพท์ที่มันดีๆ สักรอบนึงอะไรเงี้ยอือฮึ
พบศัตรูแล้ว
กว่าจะเก็บตังค์ได้นะ ทำงานมาเนี่ยมันก็เหนื่อย เหนื่อยจัด ผมบอกเลยเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก ก็แบบ ไม่มีอะไรมาก ไม่อยากจะมาอัดคลิปให้ดูเฉยๆนะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ทนๆดูเอานะครับ แต่ถ้าว่าเริ่มมีพื้นฐานคนติดตามเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
พบศัตรูแล้ว
แล้วก็น่าจะออกไปซื้อ GoPro สักตัวหนึ่ง คือผมอยากจะได้นะ GoPro อะ GoPro เรียก GoPro อะไรวะ GoPro Hero สิบเอ็ด หรอ จำไม่ได้เหมือนกัน คือมันนิ่งดีไว้ แล้วก็ทำคลิปเดินไปไล่ถามคนนั้นคนนี้ทีอะไรเงี้ย คือก็ผมก็ไม่รู้อะว่าแบบราคามันสูงไหมอะนะ แต่ผมคิดว่าราคามันไม่น่าจะสูงเท่าไหร่หรอกมั้ง มั้งนะ เออ ผมย้ำนะว่ามั้ง มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ เราก็ต้องทำตามอันนี้ไป คือเราอยาก อยากทำสิ่งไหนแล้วก็ทำไปนะครับ ใครจะบ่น ใครจะด่า ใครจะเม้นลบ คอมเมนต์ลบ คอมเมนต์บวก ผมก็อ่านหมดนะ แต่ที่ผมท้อๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกคอมเมนต์ที่มันแบบลบๆอะไรเงี้ย คือเราไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ ซึ่งมัน เขาเรียกว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเรานะครับ คือคอมเมนต์มาไม่ดี เอ้ย ไอ้นี่เล่นกาก ไอ้นี่หน้าตาไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ คือผมก็ไม่อยากจะไปสนใจเขาหรอกนะครับ แต่มันก็อดคิดไม่ได้ มันก็ต้องสักมีสักนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเราทำออนไลน์แบบอย่างนี้ไง ทำแบบว่าเกี่ยวกับโลกออนไลน์ เกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีบ้างนะครับ ก็ต้องรับให้ได้นะ ต้องรับให้ได้ คือซึ่ง ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ทำใจแล้วว่าแบบ เออ ยังไงยังไงก็มันก็ต้องมีอยู่แล้ว มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะ เป็นธรรมดา เป็นเรื่องของโลกมนุษย์ มันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ
Double kill.
คือผมก็ไม่ได้จะซีเรียสแล้วแหละ ใครจะด่า ใครจะว่ายังไง ใครจะเกลียดชังยังไงก็แล้วแต่เขาครับ
Triple kill.
ความคิดเขาเราห้ามไม่ได้นะ อืม ความคิดใครความคิดมันนะครับ เราทำอะไรมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ มาบ่นให้ฟังเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรมาก คืออัดคลิปเกมเสร็จตื่นเช้าไปทำงานอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวอะไรเงี้ย คือผมเป็นคนหนึ่งไว้ที่ว่าขาดข้าวเช้าไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้กินข้าวเช้าไปทำงานใช่ไหม เราก็จะไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลย คือเอาง่ายๆเหมือนใจลอยแบบกูหิวข้าวกูจะกินข้าวอะไรเงี้ย เออ ก็แบบกินข้าว ผมก็กินวันนึงประมาณสี่ห้ามื้อได้อยู่นะ เช้า แล้วก็ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเงี้ย ผมก็จะกินอีก ฮะ กิน กิน กินเรื่อยๆอะผมอะ เป็นคนที่ว่ากินตลอดเวลานะครับ ทำงานเสร็จกิน ทำงานเสร็จก็กิน กินขนมจุกจิกอะไรผมก็กินนะ ไม่ใช่ว่าไม่กิน คือกินตลอดแต่ว่ากรรมพันธุ์น่ะ คือมันไม่อ้วนเว้ย ไม่อ้วน นั่นแหละ แต่ผมก็พยายามจะพัฒนาตัวเองอยู่ เขาเรียกว่าแฮกกรรมพันธุ์งี้เหรอ <laughs> มันก็เป็นไปไม่ได้เว้ย เท่าที่ลองพิสูจน์มามันก็
พบศัตรูแล้ว
ก็เป็นปีมันก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก นอกจากว่าเออกรรมพันธุ์ของเราเนี่ย ถ้าสมมติว่ากรรมพันธุ์เราตัวสูงตัวอ้วนตัวโตขาวดำมันก็เป็นกรรมพันธุ์เหมือนกันใช่ไหม
First blood.
นั่นแหละ มันเป็นกรรมพันธุ์ ซึ่งผมกินเยอะแค่ไหนก็ไม่อ้วนนะครับ นอกจากที่ว่าจะต้องแบบติวเข้ม เข้มจริงๆเลยอ่ะนะ แบบวันๆไม่ต้องทำอะไรแม่งฟิตเนส เล่นเวทอะไรเงี้ย ถามว่าผมเล่นไหม มันก็เล่นนะ แต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นอยู่วิดพื้น เมื่อก่อนหัดวิดพื้นอะไรวะ วิดพื้นข้างเดียวกูเจ็บหัวไหล่มากเลย ได้แค่ข้างเดียวคือข้างขวา
Triple kill.
นะครับ วิดพื้นข้างเดียวนะ ข้างขวา แล้วก็วิดพื้นใบโพอะไรเงี้ย ก็
ขอบคุณนะ
ลองทำทำดูอะครับ มันก็ ก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างงี้นะครับ มันอยู่ที่เราฝึกฝนนะ อย่างเล่นเกมก็เหมือนกันนะครับ เล่นเกมเราจะเก่งขึ้นได้แล้วก็ต้องฝึกฝนนะ การฝึกฝนเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ ความขยัน มันก็ขยันไปก็ถ้าเราไม่ฝึกฝนหรือว่าไม่พัฒนาจุดด้อยของเรา ไม่พัฒนาให้มันดีขึ้นเนี่ย ผมมองว่ามันก็อยู่เหมือนเดิมอะนะ ก็อย่างผมอะ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่แบบว่าหมดไฟบ่อยนะครับ ซึ่งเรื่องโทรศัพท์เอ่ย เรื่องสภาพแวดล้อมเอยไหนจะเรื่องนั่นเรื่องนี่นะครับ เรื่องงานเครียดจากงานมานะ ก็ไปเล่นเกมมันโดนเด็กด่าอีกเออ จ้าดดีดอ อันนี้เป็นภาษาเหนือนะ จ้าดดีดอนี่เขาแปลว่าดีเกินอะไรเงี้ยครับ ก็แบบว่าออกแนวแบบประชดประชดอะไรเงี้ย ก็คือมันก็มีหลายๆเรื่องครับที่ผมหมดไฟแบบว่าไม่เล่นเกมเป็นเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เล่นนานเลยนะเกมเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะได้มาทำคลิปอะไรให้ดูสักเท่าไหร่นะ ก็ตอนเนี้ยได้โทรศัพท์ใหม่มาละ เออ ก็จะมาทำให้มันแบบเอาเป็นจริงจริงจังๆหน่อยดิ สักเดือนนึงต่อให้ไม่มีคนดูก็จะทำลงนะครับ เอาไว้ดู เอาไว้ดูเล่นๆนะ เวลาแบบเบื่อๆฟังตัวเองบ่นอะไรเงี้ย เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ว่าชอบบ่น เป็นคนขี้บ่นนิดนึงอะนะ ก็ต้องทำใจนะ ซึ่งผมมีแฟนเนี่ย แฟนก็ฟังผมบ่นแม่งทุกวันทุกวันเนี่ย บางทีผมก็ขี้เกียจบ่นนะ เออ บางทีเราก็ขี้เกียจบ่นเป็นเหมือนกันนะครับ คนเรา <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็น่าจะใกล้จะจบแล้วมั้ง สิบกว่านาทีนะ ก็ใครที่ทนฟังได้ก็ฟังไปนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ แต่ว่าคลิปมันยังไม่จบนะเว้ย ก็พูดให้ฟังเฉยๆ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามอะไรให้ผมหน่อยนะครับ ก็ใจดีนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ เออ เดี๋ยวจะมี อี พี สอง ตามมานะครับ อี พี สอง เนี่ยก็ ก็จะแนวบ่นนี่แหละ มันก็จะมานั่งบ่นให้แม่งฟังทุกวันน่ะ เออ ก็ไม่รู้ว่าทำคลิปสิบนาทีเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหม มันจะดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ต้องลองดูนะ ส่วนสุดท้ายก็นะ ก็ดูคลิปสักหน่อยนึง ก็ตอนนี้ผมก็ลากไปสามหัวติดนะ แล้วผมก็งงอย่างหนึ่ง อ่ะ ล่วงสอง ล่วงสาม แล้วมันลุกขึ้นมากันได้ยังไงเว้ย ซึ่งแบบ เฮ้ย ลงแรงนะนี่ จริงๆ อันนี้ผมก็ติดเล่นนิดนึงนะ ติดเล่นจะลากหัวเขาเนี่ย ผมยิงดาวปุ๊บใช่ไหม แม่งลุกมากันเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่ะ คนดู คนดูแม่งลุกมาเต็มเลยอ่ะ คือแบบ เฮ้ย ผมไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย คือผมยิงล้มล้มล้มแล้วมันก็ลุกลุกลุก เอ้ย ก็แบบ เฮ้ย ได้ยังไงนี่พ่อหนุ่ม อันนี้ก็แรงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จัดไปสิบโบย่านะครับ เคยได้สูงสุดเท่าไหร่